สวัสดีครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์ วันนี้จะพามาดูบรรยากาศหน้าร้านนะครับช่วง อีกห้าวันก่อนปีใหม่นะครับก็ เอามาดูกันชิวๆเนาะ ก็ตอนนี้มีรถหน้าร้านอยู่ ที่จอดคาอยู่ตอนนี้มีอยู่สี่คันนะก็อีกห้าวันต้องเสร็จทุกคันนะฮะ ก็มีบวกพรุ่งนี้อีกคันหนึ่งลูกผมนัดรถไว้ มาจากนวนครอีกหนึ่งคันนะสวัสดีตอนเช้าตอนเก้าโมงครึ่งวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็คันนี้จากอยุธยานวนครที่ จะเข้าตามนัดนะครับวันนี้ อ่าคันนี้ต้องทำเย็นเสร็จอ่าเช้าเย็นเสร็จนะครับคันนี้ก็จะเร่งคันนี้ก่อนนะ จากอีกสี่คันก็จะจอดไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวคันนี้จะลุมคันนี้อย่างเดียวเลยนะครับ ก็จะมีคันนี้หนึ่งคันนะฮะ อันนี้ก็จอดซ่อมบำรุง ชุดใหญ่ นี่เดี๋ยวลงคลิปให้ดูนะครับ หนึ่งคันก็มีซ่อมแซมเพิ่มเติมนิดหน่อยนะ อ่าอันนี้ก็เลยโบอยู่ โอเคแล้วก็มีคันนี้อีกหนึ่งคันวีโก้จากเพชรบูรณ์ ก็อันนี้ อันนี้ก็เช็คซ่อมแซมเหมือนกันครับ จากเพชรบูรณ์อีกหนึ่งคันนะ นี่ก็อลังการล้านแปด อันนี้มีซ่อมแซมชุดโลด้านท้ายนะฮะ ด้วยนะฮะ ก็จะมีคันนี้อีกหนึ่งคันนะฮะก็จะเป็นม้ากระโดดจากกำ กำแพงเพชรนี่จะมีลำโพงหน้ารถนะครับแล้วก็ ใส่แบตสองลูกนะฮะใส่แบตสองลูกแล้วก็เพิ่มได ตอนนี้ก็กำลังวางระบบอยู่ ส่วนระบบเสียงด้านในเนี่ยทำเสร็จหมดละก็เหลือตอนนี้กำลัง รอวางไดเพิ่มเหลือ step แค่วางไดนะนอกนั้นก็จะเสร็จหมดละ เหลือรอประกอบเนาะอันนี้ก็จะมี นี่อันนี้ขั้นด้านในนี้เสร็จหมดแล้วนะ เสร็จหมดแล้วนะ ก็สี่คันหน้าร้านแล้วบวกพวกนี้อีกหนึ่งคันเนี่ยจากนวนครอันนั้นต้องเสร็จ ภายในวันที่สามสิบเอ็ด เช้า อันนี้ก็คันม้ากระโดด ส่วนคันนี้ก็จากอุทัยธานีอีกหนึ่งคันครับคันนี้จะหนึ่งจุดเก้านะฮะ ก็ จากหนึ่งจุดหนึ่งจุดเก้าคันนี้ก็ชุดสิบสองนิ้วนะครับเดี๋ยวรอดูคลิปเนาะอันนี้เพิ่งเริ่มละ ก็ตอนนี้ก็ได้ทำการเตรียมแดมแล้วนะฮะแดม แดมพื้นชุดชุดพวกชุดสิบสองนิ้วอันนี้ผมมีแดมอยู่แล้วเนาะ ก็แดมพื้นแผงหลังแล้วก็ หลังคาก็ชุดใหญ่อีกหนึ่งชุดเหมือนกัน ไม่มีชุดเล็กๆเลย ช่วงห้าวันสุดท้าย นะฮะ ก็ฝากติดตามรับชมผลงานด้วยครับ ตอนนี้ก็เราก็อยู่กันณเวลาตอนนี้ สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะสี่ทุ่มครึ่งแล้วนะฮะ รถเต็มบ้านเลยไม่เสร็จสักคัน ก็เดี๋ยวมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งคันนะครับจากนวนครนะครับ ตอนนี้ที่จอดอยู่หน้าร้านนี้ก็จะมีรถนครสวรรค์อยู่คันเดียวเองนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีรถอยุธยา ก็รถ เพชรบูรณ์ แล้วก็กำแพงเพชร แล้วก็อุทัยธานีนะครับมีคัน บี เอ็ม คันนี้ที่เป็นรถนครสวรรค์ หนึ่งคันนะครับ ทุกคันต้องเสร็จหมด ก็ คันนี้ก็จะเป็นสิบห้าสี่ดอกนะฮะสิบห้าสี่ดอก มีแล้วก็มิดไฮออกท้ายสี่ดอกสิบนิ้วนะ เดี๋ยวรอชมครับตามคลิปแน่นอนครับแล้วก็คันนี้จากเพชรบูรณ์คันนี้ก็ ซ่อมแซมนะครับอันนี้ก็ระบบใหญ่หนึ่งคัน สายโชว์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นสิบห้านิ้วลงพื้นแปดดอกนะคันนี้ ก็มิดโลด้านท้ายสิบห้าดอก โลด้านท้าย อันนี้ ดอกมาไม่ครบนะก็เอาไปฟังแค่นี้ก่อน นะฮะส่วนคันนี้ก็ มากระโดดจากกำแพงเพชรคันนี้จะมี ตู้เจาะกระบะ สิบสองนิ้วนะ เน้นเสียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเน้นสวย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าก็มีแปดนิ้วประตู อันนี้เสร็จหมดแล้วเป็นรถเจาะกระบะนะ เจาะกระบะฟอร์มคอนโซลนะก็ อันนี้จะรอวางไดวางได ก็ทำเองทุกขั้นตอนนะครับไม่ได้ไปจ้างช่างที่ไหนมา ตอนนี้วางแบตเตอรี่เพิ่มเสร็จแล้วนะก็เหลือวางไดตอนนี้ ลำโพงหน้าด้วย อันนี้จากกำแพงเพชรนะกำแพงเพชร ก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับก็ฝากติดตามผลงานทางช่อง YouTube นะครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับแล้วก็ ช่องทางทาง Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด กดถูกใจให้ด้วยนะครับทางเพจแฟนเพจร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์นะครับพิมพ์ภาษาไทยได้เลยทั้ง ช่องทางทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook เนาะใช้ชื่อเดียวกันนะฮะ ก็ติดต่อสอบถามนะครับเรื่องสงสัยผมแนะนำให้โทรคุยนะครับ โทรคุยอันนี้ล้อล้อโตนะครับอันนี้ล้อยี่สิบหกนะครับเนี่ย ไม่ได้ล้างดูมอมแมมหน่อยรถล้อหล่อมากเลยนะคันนี้ ก็ติดต่อผลงานทาง ผมแนะนำให้โทรโทรศัพท์เลยดีกว่าครับเพราะว่าจะได้สะดวกสอบพูดคุยรวดเร็วนะครับ พูดคุยหรือไม่เบอร์ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่นะครับ โอเค คลิปนี้สวัสดีครับ